อันนี้เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยว ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำขาหมูที่อังกฤษกันนะคะ ขาหมูเนี่ยถ้าซื้อที่อังกฤษเนี่ยเราจะไม่เรียกว่า pork legs หรืออะไรทั้งนั้น เขาเรียกว่า pork shank pork shank ที่อังกฤษก็จะเป็นกระเทียมแบบนี้เนาะ เราก็ซื้อมาแค่ปอกเปลือก จะได้เป็นแบบนี้ วันนี้จะใช้น้ำตาลก้อนแบบนี้ ที่ร้านจีนหรือร้านเอเชียจะมีน้ำตาลแบบนี้นะคะ lump sugar น้ำตาลก้อนแบบนี้ หรือถ้าใครไม่มีจะเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลกรวด น้ำตาลปึก ก็เราก็จะใช้ อันนี้เรียกว่าที่นี่ซื้อก็ซื้อร้านจีนเหมือนกัน cinnamon นะคะ ตัวอบเชย แล้วก็ตัวนี้จวงเจียว ทั้งหมดนี้หาซื้อได้ที่ร้านจีนหรือร้านเอเชีย ล้างขาหมูให้สะอาดตามปกติเลย อันนี้ล้างแล้วนะคะ ก็เลยจะทำขั้นตอนต่อไปคืออบให้หนังกรอบ สักแป๊บหนึ่งที่นี่การอบง่ายมากอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีเอ่อเตาอบทุกที่ทุกครัวเรือน แล้วก็ใส่เข้าไปเตาล่าง ตรงนี้เพื่อให้หนังเขามีความหยุ่นกรอบเนาะนี่เข้าไปก่อน แล้วก็เปิดไฟ ให้แค่หนังพอกรอบนะคะ เปิดเตานี่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ขาหมูนะคะก็อบมาเรียบร้อยแล้วหลังจากอบมาได้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีถึง สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ขนาด สังเกตก็คือหนังจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็แข็ง แล้วก็ดูเกรียมๆนิดหน่อยก็พอนะคะ อันนี้เราจะทำไปเอาไปต้ม เปิดน้ำก็แค่น้ำเดือดนะคะ ใส่ลงไปแต่ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวด สิบห้าถึงสิบเจ็ด ก้อน แล้วแต่ปริมาณน้ำ ถ้าน้ำหนึ่งลิตรก็สักสิบห้าก้อน แต่ถ้าน้ำเยอะขึ้นมาหน่อยก็สัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด ก้อน วันนี้พอดีทำน้ำเยอะ แล้วก็ตามด้วยเอ่อตัวที่ใช้ของเราวันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปึกอีกหนึ่งช้อนแบบ จะเป็นแบบก้อนแบบนี้ถ้าซื้อที่ร้านจีน ก็ใส่ไปหนึ่งก้อน แต่ถ้าซื้อที่ Sainsbury เนี่ย หรือซูเปอร์มาร์เก็ตที่อังกฤษก็จะได้อาจจะได้มาเป็นแบบนี้ ก็ใส่ไปหนึ่งช้อน นี่เรา โอเค ซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เราก็จะใส่ตามไปด้วยน้ำมันหอยอีกสามช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย ซื้อได้ที่ร้าน <laughs> ทุกอย่างที่นี่ถ้าเป็นของที่เป็นแบบ เอเชียหรือว่าไทยจีนเนี่ยก็ซื้อได้ที่ร้านจีน หนึ่ง สอง ตึ๊บ สามช้อนโต๊ะ เราก็ตามด้วยเกลืออีกสัก ครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชาหรือจะโรยๆลงไปหน่อยให้มันหน่อยๆเนี่ย ซีอิ๊วดำ ปึ๊บ ซีอิ๊วดำ ตึ้ง ซีอิ๊วดำเราใส่อยู่ที่ สองช้อน นี่ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำ สองช้อนเลอะเทอะนิดนึงขวด สองช้อน น้ำมันก็จะดำๆน่ากิน สอง ตามด้วย ซุป ไก่ก้อนนี้ นะ เป็นหนึ่งก้อนแล้วก็ พริกไทยขาว แล้วก็พอน้ำรอบที่หนึ่งเดือดเนี่ย ก็ จะได้ ขาหมู แค่แค่พอพอเขาเดือดเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียม ที่เราปอกไว้ลงไปหนึ่งกลีบ หนึ่งกลีบ หนึ่งกลีบก็คือหนึ่งหัวเอ้ยไม่ใช่หนึ่งกลีบพูดผิด หนึ่งหัวแบบนี้ค่ะปอกออกมา หนึ่ง เชยเนี้ยก้านเดียว ก็มาหักให้มันเป็น ก้าน แล้วก็ ก้านนี้เขาเรียกว่าอะไรก้านดาวเหรออืมที่เขาทำพะโล้นะ ก้านดาวสองถึงสามอัน ก็พอสองสาม แล้วก็จุงเจียว ใส่ไปนิดหน่อยให้หอมหอม โรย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 นิดหน่อย ไม่หน่อยละ แล้วก็พริกไทย ประมาณสัก ปลายช้อนก็สักครึ่งช้อนเนาะครึ่งช้อนชา ค่ะ จวงเจียวที่ใส่โรยๆเหมือนพริกไทยพอ แล้วก็ก้านผักชีรากก้านผักชี ไปเลย ตักน้ำราดๆตัวขาหมูแล้วหน่อย ประมาณเบอร์สองถึงเบอร์สามก็พอนะคะ เพื่อให้เขาอบ ไปเรื่อยๆ จะเอาไข่ที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วปอกเปลือกเรียบร้อยใส่เข้าไป ตุ๋นผ่านไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ สีสันน่ารับประทาน เราก็ลองกดๆดูมันยังแข็ง วันนี้ขาใหญ่ด้วย เร่งไฟแล้วตุ๋นต่อ เราจะพลิกด้านหรือว่า เร่งไฟแล้วก็ตุ๋นเขาต่อ ถ้าขาหมูใหญ่ก็ต้องตุ๋นนานหน่อย อยากกินเร็วก็ เร่งไฟเดี๋ยวสอด เดี๋ยวระหว่างนี้เราทำน้ำจิ้ม แล้วก็ ผักกาดดองกัน เออ ทำผักกาดดองนะคะ ก็คือให้ตักน้ำที่มันๆตรงนี้ออกมาใส่ผักกาดดองของเราจะอร่อยมาก ทำให้ผักกาด เคล็ดลับนี้จะทำให้ผักกาดดองดูฉ่ำวาวน่าทาน ตักน้ำส่วนบนที่มันๆตรงนี้ออกมาใส่ ในหม้อที่เราจะทำผักกาดดองกัน ก็มาทำผักกาดดองแล้วเราก็มาทำพริกน้ำส้มกันค่ะ ผักกาดดองเนี่ยเราได้มา เราก็เอามาล้างให้สะอาดกัน สับเป็นชิ้นเล็ก อย่างนี้เราก็จะได้ผักกาดดองนะคะ ชิ้นประมาณ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็นำไปใส่ในน้ำมันที่เราใช้ ขาหมูที่เราซ้อนช้อนมาจากขาหมูเนาะ เอาไปใส่ในน้ำมัน ตัวนี้นะคะที่เราช้อนขึ้นมา ใส่ลงไป โอ้ น่าทาน เดี๋ยวตักน้ำมันเพิ่มอีกหน่อยนึง ได้หน้าตาแบบนี้ เยอะเลย ตาลทรายครึ่ง ช้อน นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ คน รอเขาเดือดๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆ อันนี้ โอเค การทำ ก็ง่ายๆเพียงแค่สับ สับพริก กระเทียม แล้วก็โขลกนิดหน่อยให้แหลก เผ็ดน่าดู โขลกให้ได้ประมาณสัก ประมาณนี้ ค่ะ ประมาณนี้ เนาะ ก็ ใส่ ถ้วย พริกที่นี่ไม่พอดีไม่ได้ซื้อพริกเหลือง ก็คือจะใช้เป็นพริกขี้หนูแทน ที่นี่ ซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีพริกขี้หนูไทยนะคะ น้ำส้มสายชู อยู่นี่ สามช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ สอง สาม ครึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง ตาลทรายขาวได้เลย เศษหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะนี้สะอาดไหมเอ่ยเดี๋ยวดู เศษหนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะ ประมาณเนี้ยเศษหนึ่งหนึ่งในสามช้อนโต๊ะพอนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ไปเลยนิดหน่อย ประมาณสักเหยาะๆถ้าให้วัดเป็นช้อนก็ ปลายช้อนพอ เกลือเลยเลยนิดหน่อย ได้น้ำส้มขาหมูแล้ว อันนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณ สองชั่วโมงครึ่งหลังจากการตุ๋นเนาะ สีก็จะออก สีทองทองน่าทานมากเลย เดี๋ยวเรามา ลอง ดูซิว่ามัน เด้งมาก ตอนนี้ หนังมีความเด้ง เนื้อข้างในเนี่ย ก็เรามาลองพลิกดู โอเคเนาะ เดี๋ยวเราลอง เอามา จัดใส่จานกัน อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ มีการหั่นขาหมูออกเป็นชิ้นใหญ่ๆ อยู่ที่สามชิ้นเพื่อให้เนื้อข้างในเนี่ยได้ซึมซับน้ำขาหมูด้วย ไม่งั้นด้านในเนี่ย มันก็จะเข้าถึงยากนิดนึง อันนี้พอหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยก็น่าทานมาก ดูเนื้อด้านในกัน ของพ่อนะคะโซนที่มันเป็นเอ็นกรุบๆเนี่ยของพ่อ เทียม ราดเลย โอเค
คุณอยู่ไหน
อืม
นี่
ได้กินขาหมูที่ UK